วิวลาไปก่อนนะครับผมวิวไม่ไหวแล้ววิวขอไปวิ่งอ้อนล้อก่อนนะครับอยากจะวิ่งใจจะขาดแล้วครับเดี๋ยวกลับมาทำคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกคนนะครับผม God of Pie วันนี้จะมา reaction เพลงแรปที่ชื่อว่า Reminder ของ ntc youngwerkk นะครับผมขอมาจากน้อง P Oxys ครับ เพลงนี้ก็น่าจะเป็นเพลงที่มีความหมายโจ๊ะๆโดนๆเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวเรามา search ใน YouTube กันนิดนึงนะครับ Reminder Reminder แปลว่าการเตือนความจำนะครับ เจอแล้วนะครับกับคลิปนี้ความยาว สอง นาที สี่สิบสอง วินาทีนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเพลงนี้นะครับ ตามที่น้องพีได้ขอมาดีกว่าว่ามันจะมี feeling แบบไหน มันจะมี beat แบบไหน มันจะมีความหมายยังไงนะครับ จากการตั้งใจฟัง เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันครับ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ไว้ก่อนเลยครับ ไปเลยครับ ก็เป็น audio นะครับ เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาตั้งใจฟังเพลงนี้กันดูสิครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้เจอเนื้อเพลงแล้วนะครับ เดี๋ยวพายจะดูเนื้อเพลงไปพร้อมๆกับการตั้งใจฟัง เอ่อ ทำนองเริ่มต้นเนี่ย มันมี motivation อยู่พอสมควรนะ ฟังแล้วรู้สึกมี inspiration ได้กับทำนองตอนต้น อ่า
พอบอก I'm the chosen I give you all my love man why you broke it uh,
อื
I can't die หรือว่า
ม
stop it กูจะทำจนกว่าร่างมันจะ stop เอง uh, I can't รอรับ
โอ้โฮ
the pain I ain't lag บอกกับเพื่อนจะ go to the top ด้วยตัวเอง uh, ที่ผ่านมากูทำด้วยตัวเอง
อื้อฮือ
The reason why I gotta stop ด้วยตัวเอง
อืม
Yeah
โอ้
gotta stop ด้วยตัวเอง
ขนลุกแล้วอะ
I can't ignore all the pain uh, yeah เมื่อก่อน used to ทำลายตัวเอง And don't trust in no one นะพูดกับตัวเอง
อื้อฮือ
Throw back กับย้อนไปในตอนที่ยังเด็กวันที่ความฝันมันโทรมาจนไม่รู้ตัวเอง
อืม
Now I'm a bag at it no one take care of me ประสบการณ์มันจะสอนให้มึงแพ้จนชิน
Yeah.
I know they hate me I know they won't let me in Man fuck it I don't care now let me be Uh, live a life, you know that's every day.
อือ
Uh, rest in peace, my ninja, yeah, we miss you every day.
ความหมาย มาก
Uh, too much in my head, but you know I ain't gotta say. Uh, every day or better, you know, ain't got time to play. Uh, yeah, yeah. Uh, I'm broken, I'm stuck up ตัวเอง Light up the gas แล้วกูอยู่กับตัวเอง Uh, N T C right through my brain. N T C nineteen, we all on my brain. Uh, please don't talk to me, I don't know.
อืม
I need my get need to pull me a phone. Uh, Need to pull me a phone. I just need my gang to pull me a phone. Papa, I'm the chosen. I give you all my love, man, why you broke it?
อื ม
Uh, I can't die, live stop it. กูจะทำจนกว่าร่างมันจะ stop เอง uh, I can't รอรับ the pain I ain't lack บอกกับเพื่อนจะ
ยอด
go to the top ด้วยตัวเอง uh, ที่ผ่านมากูทำด้วยตัวเอง
อือฮึ
The reason why I gotta stop ด้วยตัวเอง Yeah. Gotta start ด้วยตัวเอง I can't ignore all the pain. Yeah.
จบแล้ว ต้องบอกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลง ถ้า search คำว่า motivation music หรือ motivation song นะ ควรจะมีเพลงนี้ขึ้นมาในฟีดให้ทุกคนได้เห็นแน่ๆ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่มีความหมายในแง่ของ motivation และ inspiration นะครับทุกคน เพลงนี้นะครับของ ntc youngwerkk คำว่า reminder เนี่ยมันแปลว่าการเตือนตัวเองหรือการเตือนให้มันจำมันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะเพลงนี้เท่าที่จับใจความได้แล้วก็ได้ดูเนื้อเพลงเนี่ยมันเป็นการเตือนตัวเองแล้วก็บอกตัวเองถึงอ่าเป้าหมายของเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็พ่อพูดถึงพ่อด้วยนะครับ แป๊บนึงนะ ตอนนี้ YouTube มันหายไป อ่า ก็คือเขาพูดถึงพ่อเขาเขาบอกว่า I am the chosen ก็คือตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ถูกเลือกแหละ ให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็แล้วแต่ I give you all my love man why you broke it พ่อบอกว่าฉันให้ you อะทุกอย่างไปหมดแล้ว นั่นคือความรักทั้งหมดที่ฉันมีที่พ่อมี แล้วทำไมลูกจะต้องยอมแพ้ล่ะ ทำไมลูกจะต้องล้มเหลวล่ะ ทำไมลูกต้องไม่เดินต่อไปล่ะนะครับ ตัวจากนั้นเนี่ยตัวเองก็เลยบอกเลยว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นอะเราตายไม่ได้นะเว้ย เราห้ามตาย เราจะหยุดมันด้วยตัวเองเท่านั้น เราจะไม่ให้ใครก็ตาม whoever มา stop มันนะครับ อ้าแขนรอรับ team pain I I ain't lagging ก็หมายความว่าไม่ว่าอะไรจะมาในภายภาคหน้าเนี่ย พร้อมที่จะอ้าแขนรับมัน ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่นะครับ บอกกับเพื่อนจะ go to the top ด้วยตัวเองที่ผ่านมากูทำด้วยตัวเอง เราก็บอกกับเพื่อนเลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวกูจะทำความฝันกูให้สำเร็จด้วยตัวกูเองเลย คอยดูแล้วกันนะครับ อ้าแขนรอรับความเจ็บปวด และเราจะหยุดมันด้วยตัวเอง เมื่อก่อนเคยทำร้ายตัวเอง and don't trust in no one นะ พูดกับตัวเองเลยว่าเมื่อย้อนกลับไปในอดีตตอนที่ยังเด็ก วันที่ความฝันมันยังโถมมาจนไม่รู้ตัวเอง เมื่อได้คิดย้อนกลับไปแล้วเนี่ย ไม่มีใครที่แคร์ฉันเลยนะครับ ประสบการณ์มันจะสอนเราเอง ความพ่ายแพ้มันจะชินไปเอง ไม่มีใครที่สำเร็จโดยที่ไม่เคยพ่ายแพ้นะครับคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนนะ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆ I know they had me I know they won't let me in คนร้องอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่มีใครชอบเรานะครับ ไม่มีใครให้เราเข้าไปอยู่ในจุดนั้น โอ้ มันช่างแย่จริงๆเลย แต่ก็ไม่แคร์หรอกนะ ฉันจะบินนะครับ อ่า ประมาณนั้นเนาะ Rest in peace my ninja yeah me we miss you every day too much in my head but you know I ain't gotta say every day battle you know ain't got time to play ทุกวันคือการต่อสู้ครับ อาจจะไม่มีเวลาที่จะแบบมาเล่นอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้น I'm broke and I'm เศร้ากับตัวเอง Light up the gas แล้วกูอยู่กับตัวเอง เวลาที่เศร้าก็คืออยู่กับตัวเองประมาณนั้น วิวอยู่กับอยู่ด้วยกันก่อนลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ เอ็น ที ซี บอกว่าเมื่ออายุ สิบเก้า ปีเนี่ยเขาก็อาศัยสมองของเขาเองเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยู่ด้วยตัวเองนะครับคุณผู้ชม Please don't talk to me I don't know I need my gang ที่จะทำทุกอย่างให้มัน fulfill ตัวเองอะ for me a f นะครับ ก็คือเขาก็ต้องการเพื่อนเหมือนกันนะครับ I just need my gang นะครับ แล้วก็กลับมาท่อนเดิมๆที่บอกว่าพ่อบอกว่าเราเนี่ยคือผู้ที่ถูกเลือกแล้ว เราจะยอมแพ้ไม่ได้นะ เราต้องทำมันจนกว่าจะสำเร็จแล้วเราจะหยุดมันด้วยตัวเราเอง พร้อมรับความเจ็บปวดต่างๆนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ย ก็อยากแนะนำให้รู้จักกับวง ntc youngwerkk นะครับ และแชร์กันไปในเพจในเฟซในแพลตฟอร์มของตัวเองเยอะๆ ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมนะครับแรปไทยกันด้วยนะครับ ต้องบอกว่าวงนี้เป็นวงที่ร้องแนวอินเตอร์มากๆนะครับผมขอบคุณน้องพี่ออกซิสมากนะครับ ที่แนะนำพี่ให้รู้จักกับเพลงนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ มาคอมเมนต์ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง God of Pie ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาชมกันนะครับ ว่าเราจะ reaction เพลงอะไร แต่บอกเลยว่ามีเยอะมากแน่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ลาก่อนเร็ว ลาทุกคนไปก่อนเร็ว มาวิวลาไปก่อนนะครับผม มาวิวไม่ไหวแล้วมาวิวขอไปวิ่งอ้อล้อก่อนนะครับ อยากจะวิ่งใจจะขาดแล้วครับ เดี๋ยวกลับมาทำคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ขอให้มาวิวไปพักก่อนนะครับผม สวัสดีครับทุกคน